OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า 5 ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง 2 ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ 24 ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะคลิปนี้มาเทียบค่าพลังอุสมาน Dembélé นะครับผมอุสมาน Dembélé ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปีกแต่ตัวล่าสุดจะเป็น feature ม่วงติด booster นะฮะหาตัวที่ดีที่สุดก่อนแล้วกัน feature ม่วงติด booster ปีก 96 มีตัว 96โอ้แต่ 96 ดีกว่าเยอะเลยว่ะ นะ96 ดีกว่าเยอะเลยว่ะ 96 96โห 96 ดีกว่าเยอะเลยว่ะ นะ eFootball โอ้โหไม่บวกเลยว่ะเวอร์ชันนี้ดีนะเวอร์ชันนี้รู้สึกว่าจะอยู่ในแพ็ค อะไรสักอย่าง ที่มันมีโรนลโดด้วยตอนนั้นอะถ้าจำไม่ผิดนะ มันจะมีโรนลโดด้วยไอ้ตัวเนี้ย ถ้าจำไม่ผิด นะครับผมถ้าจำไม่ผิดแต่ก็นานอยู่นะ ก็นานอยู่นะก็สมัยทีมชาติ สักอย่างอะจำไม่ได้นานแล้ว96กินขาดตัว feature เขียวเนี่ยมันได้ความหลากหลายนะ หลากหลายจะสู้96ได้ไหมโอ้โหก็ยังไม่ได้ว่ะครองบอลความเร็วไม่ได้เลยอะนะ ตัวนี้95เปเชนะตัวใหม่เลยแหละ นะ24ได้ความเร็ว ได้เปิดบอลได้จบสกอร์ นะ แต่ตัวนี้ได้เกมรุกได้ครองบอลที่ค่อนข้างโหดเลยนะครับผมได้พลังการยิงได้ stamina สูสี สองเวอร์ชันนี้ถือว่าสูสีกันเลยนะ ถือว่าสูสีได้อย่างเสียอย่างตัวนี้จะได้เปิดบอลได้จบสกอร์ที่ดีกว่าแล้วก็ความเร็วที่เร็วกว่า นะฮะตัวนี้จะได้เกมรุกแต่มันก็ห่างเยอะนะคือตัวนี้มันห่างเยอะเกินไปผมว่ามันก็เลยขึ้นไป96นะฮะถ้าตรงนี้บวกสัก5สัก6อะไรเงี้ยผมว่าสูสีเลยแต่พอตัวนี้ก็บวกอันนี้ก็บวก3บวก5เหมือนกันนะครับโอเคก็ยังเป็นตัว96ที่โอเคอยู่นะส่วนตัวเอกยังมีตัวหนึ่ง ตัวบาซ่า95นะบาซ่า95วัน ถ้าหลักๆนะ ครองบอลความเร็ว speed ตัว96กินเกมรุกตัว96กินจบสกอร์ตัวนี้กินแค่1ไม่เท่าไหร่ ถ้าเป็นเวอร์ชันนี้ตัว96เวอร์ชันเนี้ยดีกว่านะฮะที่สูสีก็จะมีตัวเปเชนะส่วนตัวล่าสุดเนี่ย มี booster นะ มี booster จะสูโอ้โห booster ก็จะมี ball control ก็จะเป็นบวก2ได้อยู่ได้บวก2นะตรงนี้ได้บวก2แต่สุดท้ายแล้วก็สู้ตัว96ไม่ได้ในส่วนตรงนี้นะจบสกอร์ booster ก็จะเป็นบวก8ได้จบสกอร์ที่ค่อนข้างดีนะจบสกอร์ค่อนข้างดี แล้วก็ความเร็วเหรอความเร็วเท่ากันป่ะ พลังการยิงมีบวกก็จะเป็น-1ก็ยังแพ้อยู่ดี แข็งแกร่งโอ้แข็งแกร่งโอ้โหจริงนะ ยังสู้ตัวนี้ไม่ได้นะครับผมยังสู้ตัว 96 ไม่ได้ แต่ได้จบสกอร์ที่ค่อนข้างเยอะนะได้จบสกอร์ค่อนข้างเยอะแล้วถ้าเทียบกับตัวนี้ล่ะ 95 เหมือนกันนะ 95 เหมือนกัน นะได้ ball control ได้เล่นบอลกับตัวนะครับผม ได้ เอาจริงได้แค่นี้นะ ไอ้บวก3กระโดดเนี่ยจริงมันไม่ได้จำเป็นอยู่แล้วเอาจริงได้แค่ตรงนี้ป่ะ นะ ball control กับและบอลกับตัวส่วนตัวฟีเจอร์เขียวเนี่ย ได้เลี้ยงบอล ได้เปิดได้ส่งสั้น ได้ speed โอ้โหสูสี สูสีอยู่นะ แต่สุดท้ายแล้วตัวฟีเจอร์ม่วงมี boost นะครับผมก็จะเป็น ball control -3เอ้ยไม่ลบดิบวกดิ ball control ก็จะเป็นบวก9นะ ball control บวก9จบสกอร์บวก3พลังการยิงบวก3โอ้โห ดีกว่า ถ้าติด boost คือฟีเจอร์ม่วงดีกว่านะครับผมถ้าติด boost ฟีเจอร์ม่วงดีกว่าจบแหละ ก็เป็นรองแค่ตัว 96 เวอร์ชันนี้นะครับผมก็เป็นรองแค่ตัว 96 เวอร์ชันนี้ นะเวอร์ชันอื่นก็สู้ตัวล่าสุดไม่ได้นะถ้าติด boost นะส่วนติด boost กับตัวนี้นะก็ยังสู้ตัว 96 ไม่ได้อยู่ดี 96 มันครบเครื่องไม่ต้อง boost ด้วยนะครับผมไม่ต้อง boost ด้วยนะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเทียบค่าพลังอุสมัน Dembélé นะครับผม Dembélé อยู่บาซ่าแล้วก็ไปเปเชนะโอ้ ส่วนใหญ่พวกบาซ่าบัลลิดเนี่ยไปเชกันเยอะนะ ไปเปเชกันเยอะนะอาเซนซิโออย่างเงี้ย นะฮะ รามอสอย่างเงี้ยแต่ก่อนมีใครวะเคซี่จำได้ปะ ทุกคนอาจจะไม่รู้จักนะเคซี่โรดริเกสนะโอเค โอเคโอเค นะฮะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย let's go.